วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดลำพูนนะครับ ผมก็จะมา กราบสักการะบูชาพระธาตุหริภุญชัยนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ก็จะมีผู้คน มากมายนะครับ มาสักการะบูชา องค์พระธาตุ นี่คือภาพบรรยากาศ ในวิหารพระประธานนะครับ สวยสดงดงามมากครับ วันนี้ผม ได้มาเจอกองทัพธรรมด้วยนะครับ มีแม่ขาว สายบุญมาสักการะบูชากันเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีครับที่ได้มาเจอ และนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ภายในบริเวณ พระธาตุหริภุญชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเดินดูรอบๆนะครับ เขาก็จะมีการประดับ โคมไฟไว้รอบวัดเลยนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นวิหารพระเจ้าละโว แล้วก็นี่เป็นพระธาตุหริภุญชัยนะครับ สวยงามครับ ผู้คน มาสักการะบูชากันมากมายเลยนะครับ นี่เป็นด้านในวิหารพระเจ้าละโวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวชมกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาเดิน เที่ยวชมรอบๆพระธาตุนะครับ แล้วก็จะประดับโคมไฟไว้สวยงามมากเลยครับ และเดี๋ยวผมก็จะพา มากราบสักการะ ตรงนี้คือวิหารพระเจ้าทองทิพย์นะครับ สำหรับวันนี้ผม ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ